รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อืม
หล่อมากพี่เจี๊ยบ
จริงสิ
ใช่แต่อีฟคุยเขาไม่รู้เรื่องอะค่ะหน้าคล้ายๆกับเนี่ยค่ะปลายตระกูลนะคะ
โอ้โหคำแรกของเราก็เลยใช้คำว่าโทรศัพท์นะครับ
อืม
ก็คือเวลาเราพูดคำว่าโทรศัพท์ใช้คำว่าและกายโฟงนะครับ หรือพูดเร็วๆคือและกายโฟง
မင်္ဂလာပါ။ဘာအကူအညီပေးရမလဲ။
สวัสดีค่ะเมียนมาภาษาพาสนุกมาแล้วจ้าพบกับเราทั้งสองคนค่ะอุ๊บอิ๊บค่ะ
สวัสดีครับเมียนมาภาษาพาสนุกมาแล้วครับ และพี่เจี๊ยบครับ
และเช่นเคยนะคะกับสาระความรู้ที่เกี่ยวกับอาชีพในชีวิตประจำวันค่ะที่เราจะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนั่นเองค่ะ
อุ๊บอิ๊บ
ค่ะ
เมื่อวานน่ะพี่โทรหาอุ๊บอิ๊บนะ แต่ว่าโทรยังไงก็โทรไม่ติดอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
แน่ พี่เจี๊ยบจะโทรติดได้ยังไงอะคะก็โทรศัพท์อิบเสียดิ
ครับ อ้าว ถึงว่าโทรไม่ติดเลยอ่ะ
อืม แต่ประเด็นก็คือว่าอีปะค่ะไปเจอเจ้าของร้านโทรศัพท์
อือฮึ อืม
หล่อมากพี่เจี๊ยบ
จริงสิ
ใช่แต่อีฟคุยเขาไม่รู้เรื่องอะค่ะหน้าคล้ายๆกับเนี่ยค่ะปลายตระกูลนะคะ
โอ้ย ดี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 งั้นพี่ต้องสอนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับช่างซ่อมโทรศัพท์ให้แล้วล่ะ
เออ ใช่
อุ๊บอิ๊บจะได้เอาไปคุยกับเขาไง
ใช่จะได้ไปให้เบอร์เขาไปเผื่อมีปัญหามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้โทรติดต่อกัน
โอเคไหม อ่าฮะ ดีดีดี
ดีเลยค่ะอยากเรียนรู้แล้วค่ะ
ครับ งั้นเราไปเลย
ค่ะกับช่วงนี้ค่ะรู้ศัพท์กับพี่เจี๊ยบค่ะ รู้ศัพท์กับพี่เจี๊ยบในครั้งนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้อาชีพที่เกี่ยวกับช่างซ่อมโทรศัพท์
เวลาเราพูดถึงช่างซ่อมโทรศัพท์ใช่ไหมครับ มันต้องมีคำว่าโทรศัพท์นะนะครับ
ค่ะ ใช่
คำแรกของเราก็เลยใช้คำว่าโทรศัพท์
อืม
นะครับ ก็คือเวลาเราพูดคำว่าโทรศัพท์ใช้คำว่าและกายโฟงนะครับ หรือพูดเร็วๆคือและกายโฟงนะครับ
และกายฟง
อ่านะครับ
อ่า ใช่
ต่อมานะ คือคำว่าเสียงนะ บางทีเราไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมครับ คำว่าเสียงก่อนนะครับ ก็คือคำว่าอตังนะครับ คำนี้แปลว่าเสียงนะครับ เป็นคำนามนะครับ
อาตังแปลว่าเสียงค่ะ
ใช่
อืม
แต่ว่าถ้าเราบอกว่าไม่ได้ยินเสียงเราจะพูดอย่างนี้นะครับ
ใช่
ก็คือ เตกมจาบาบู ก็คือไม่ได้ยินเสียงนะครับ แต่ถ้าบอกว่า เติมคำว่าอตังเข้าไปได้นะครับ ก็คือเช่นอตังเตกมจาบาบู ก็คือไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับ
อืมแล้วอย่างคำว่าตรวจสอบอะคะบางทีเราอยากจะตรวจสอบโทรศัพท์คำนี้ภาษาเมียนมาพูดยังไงอะคะ
อ่า นะครับ คำว่าตรวจสอบหรือเช็คก็ได้นะครับ เช็คโทรศัพท์แล้วว่ามีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ อืม
คำว่าตรวจสอบหรือเช็คเนี่ยใช้คำว่าสิทธิ์นะฮะ
สิบ
อ่านะครับหรือบางครั้งอาจจะได้ยินว่าซิเซก็ได้นะครับใช้ได้สองคำนะครับก็คือซิดหรือซิเซก็ได้นะครับ
อ่า ค่ะนอกจากนี้แล้วยังมีลำโพงด้วยค่ะโทรศัพท์ก็ต้องมีเสียงมีลำโพงลำโพงภาษาเมียนมาพูดยังไงคะพี่เจี๊ยบ
คำว่าลำโพงนะครับก็เป็นคำยืมจากภาษาอังกฤษนะครับออกเสียงว่า speaker นะครับคำว่า speaker ก็คือลำโพงนั่นเองนะฮะ
อ๋อสปีกา
ใช่แล้วนะครับ
อืมแล้วคำว่าเปลี่ยนนะคะบางทีเราอยากจะเปลี่ยนเครื่องอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านะครับคำว่าเปลี่ยนใช้คำว่าแลนะครับก็คืออย่างเช่นเราเปลี่ยนโทรศัพท์ก็ได้เปลี่ยนลำโพงก็ได้ใช่ไหมครับคำว่าเปลี่ยนแบตก็ได้นะครับเช่น ดัตแคแลอย่างเงี้ยนะครับเราใช้คำว่าแลที่แปลว่าเปลี่ยนได้นะครับ
อืมแล้วคำว่าทดสอบอะคะ
อ่าทดสอบบางทีเราซ่อมเสร็จแล้วลองทดสอบดูนะฮะ
ใช่ อะฮะ
ใช้คำว่าซานจินะซานจินะครับคำว่าซานคือทดสอบนะครับจิแปลว่าลองนะครับก็คือหมายถึงว่าลองทดสอบดูว่าใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ
อืมและอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือกระจกป้องกันค่ะพี่เจี๊ยบภาษาเมียนมามีคำนี้ไหมคะ
อ่านะครับ มีครับเพราะว่าปัจจุบันใช่ไหมครับเวลาเราซื้อโทรศัพท์ใหม่จะต้องมีการติดกระจกเข้าไปเพื่อป้องกันการรอยขีดข่วนหรือรอยแตกร้าว
ใช่ ค่ะ
อ่านะครับคำว่ากระจกป้องกันก็คืออากาอากเวหมางนะครับคำว่าอากาอากแวแปลว่าป้องกันนะครับคำว่าหมางแปลว่ากระจกนะครับรวมกันก็คือกระจกป้องกันอย่างเช่นรอยขีดข่วนหรือว่าแตกร้าวก็ได้
ก็ถือว่าได้เรียนรู้คำศัพท์นะคะเยอะแยะมากมายเลยเกี่ยวกับอาชีพช่างซ่อมโทรศัพท์นั่นเองนะคะส่วนตอนนี้ค่ะเรามีเป็นบทสนทนามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยค่ะกับช่วงนี้เลยค่ะพูดจาภาษาเมียนมาค่ะมาถึงช่วงพูดจาภาษาเมียนมานะคะวันนี้เรามีเหตุการณ์อะไรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันคะพี่เจี๊ยบ
ครับ เหตุการณ์ที่เราจะชมต่อไปนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ชาวเมียนมาเนี่ยเขามาติดต่อร้านซ่อมโทรศัพท์ใช่ไหมครับคือโทรศัพท์ของเขาเนี่ยมีปัญหาก็คือเรื่องของเสียงนะฮะก็คือว่าเขาไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนลำโพงนะครับแล้วก็ถามในเรื่องของการติดตั้งกระจกป้องกัน
อืม ค่ะ อืม อ่า อืม
รอยขีดข่วนรอยแตกร้าวแล้วก็รวมทั้งแบตเตอรี่ด้วยนะครับ
อืมเรียกได้ว่าครบทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
อยากดูแล้วว่าพี่เจี๊ยบ
อ่าอยากดูต้องไปชมนะฮะ
ไปเลยค่ะ
မင်္ဂလာပါ။ဘာအကူအညီပေးရမလဲ
ကျမလက်ကိုင်ဖုန်းက ဖုန်းအထွက်ရောအဝင်ရောအသံသိပ်မကြားပါဘူး။
ဘာတွေဖြစ်ခဲ့သလဲဆိုတာကိုအရင်စစ်ပေးမယ်နော်
ဟုတ်ကဲ့ရှင်ရော့လက်ကိုင်ဖုန်းပါ။
စစ်လိုက်ပြီနော်။ဒီလက်ကိုင်ဖုန်းကိုဆက်လာရင်ပုံမှန်ပြန်ဖြစ်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့အသံသိပ်မကြားရဘူး
ဟုတ်ကဲ့ရှင်တခြားလူအသံကိုသိပ်မကြားပါဘူး။
ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ကစပီကာကိုပြောင်းပေးပါမယ်။နောက်မှစမ်းကြည့်ပါမယ်
ဟုတ်ကဲ့ရှင်
ကျွန်တော်ကအသံစပီကာကိုပြောင်းပေးပြီးပါပြီ။နောက်တစ်ခေါက်စမ်းကြည့်ပါ
ဟုတ်ကဲ့ရှင်ဖုန်းခေါ်ကြည့်ပါမယ်
အဆင်ပြေလား
အဆင်ပြေပါတယ်ပိုက်ဆံပါရှင်
ကျေးဇူးပါ။
ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်။
อ๋อ พี่เจี๊ยบ เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอีฟเลยอะพี่เจี๊ยบแต่ประเด็นก็คือว่าอีฟฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบช่วยแปลให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ อืม ครับ ได้เลยนะครับ ก็คือมาดูว่าเขาพูดอะไรกันบ้างเนาะ
อืม ค่ะ
มาดูที่ประโยคที่หนึ่งที่ช่างนะครับเขาพูดกับชาว Myanmar นะครับ ก็คือเขาบอกว่าสวัสดีครับ วันนี้มีอะไรให้ช่วยครับนะครับ
ค่ะ
เขาพูดว่าမင်္ဂလာပါ ဘာအကူအညီပေးသလဲนะครับ ประโยคนี้นะครับมีคำว่าမင်္ဂလာပါแปลว่าสวัสดี แล้วก็ประโยคคำถามก็คือ ဘာအကူအညီပေးသလဲก็คือมีอะไรให้ช่วยเหลือนั่นเองนะครับ
อืม
หลังจากนั้นลูกค้านะครับเขาก็พูดว่านะครับโทรศัพท์เนี่ยไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับเวลาที่โทรเข้าแล้วก็โทรออก
อืม อื
นะครับ
ม
เขาก็พูดว่าကျမလက်ကိုင်ဖုန်းကဖုန်းခေါ်ထွက်ကဝင်တဲ့အခါအသံသိပ်မကြားပါဘူး
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับช่างซ่อมเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นนะครับผมขอเช็คหน่อยนะครับว่ามันมีอาการเป็นยังไงนะครับเขาพูดว่าဘာတွေဖြစ်ခဲ့လဲဆိုတာကိုအရင်စစ်ပေးပါမယ်နော်นะครับคำว่าဘာတွေဖြစ်ခဲ့လဲนะครับก็คือเป็นอะไรนะครับ
ค่ะ
ส่วนคำว่าโซดานะครับก็คือเป็นการสร้างประโยคให้เป็นเหมือนคำนามคำหนึ่งนะครับแล้วเติมโกเป็นกรรมนะครับแล้วก็บอกว่าอายีนแปลว่าก่อนนะฮะซิดแปลว่าตรวจนะซิดโอแมก็คือเดี๋ยวเขาจะลองตรวจสอบดูก่อน
อืม อืม อืม
นะครับ
แล้วยังไงต่อคะพี่เจี๊ยบ
อ่าเขาก็ตอบรับบอกว่าได้ค่ะแล้วก็ยื่นโทรศัพท์ให้แล้วบอกนี่ค่ะโทรศัพท์นะครับเขาก็พูดแบบนี้นะครับโฮแกะชินย่อและไก่ฟงบานะครับคำว่าโฮแกะเป็นคำตอบรับนะฮะแล้วมีคำว่าชินที่แปลว่าค่าด้วยนะครับย่อก็คือเป็นการยื่นโทรศัพท์ให้นะเรียกว่าย่อเงี้ยนะฮะนี่ค่ะอะไรเงี้ยนะครับแล้วบอกว่าและไก่ฟงบาคำว่าและไก่ฟงก็คือโทรศัพท์นั่นเองแล้วก็เติมบาเข้าไปต่อท้ายนิดหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ อืม แล้วจากนั้นช่างทำยังไงต่อคะ
อืมนะครับจากนั้นเขาก็เช็คนะครับแล้วช่างก็พูดว่านะครับเช็คแล้วนะครับเวลาโทรหาเครื่องนี้ได้ยินเสียงปกตินะครับแต่ว่าเวลาฟังหรือว่าฟังเสียงเนี่ยเบามาก
อืม อืม อ๋อ
นะครับ ก็เขาพูดแบบนี้นะครับก็คือซิดไล่บาบีนะครับแปลว่าตรวจสอบเรียบร้อยแล้วหรือเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าดีและกายโฟงโก ဆက်လာရင်ပုံမှန်ဖြစ်ပါတယ်นะครับเขาก็บอกว่าဒီလက်ကိုင်ဖုန်းကိုก็คือหมายถึงว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เวลาที่ဆက်လာရင်หมายถึงโทรมาถ้าโทรเข้ามาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าပုံမှန်ဖြစ်ပါတယ်ก็คือပုံမှန်แปลว่าปกติ
อืม ค่ะ
นะครับဒါပေမဲ့นะครับก็คือแต่ว่าအသံသိပ်မကြားပါဘူးก็คือเสียงเนี่ยไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่นะครับ
อืม แล้วลูกค้าทำยังไงต่อคะพี่เจี๊ยบ
หลังจากนั้นลูกค้าเขาก็บอกว่าใช่ค่ะคือบางทีหนูฟังเนี่ยไม่ค่อยได้ยินเสียงคนพูดเท่าไหร่
ลูกค้าก็รู้สึกเหมือนกันอืม
ใช่นะครับ เขาก็เลยบอกว่าฮอกแกบานะครับတခြားလူအသံကိုသိပ်မကြားပါဘူးนะครับคำว่าฮอกเกบาก็คือใช่ค่ะนะครับแล้วก็ตามด้วยคำว่าအခြားလူหมายถึงคนอื่นนะครับแต่นี้เขาบอกว่าအခြားလူအသံก็คือเสียงของคนอื่นนะครับเขาบอกว่าโกเป็นคำบ่งชี้กรรมนะครับแล้วก็ตามด้วยคำว่าသိပ်นะฮะแปลว่าသိပ်မကြားပါဘူးก็คือไม่ค่อยได้ยินเองนะครับ
อืม
แล้วช่างซ่อมนะครับเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นจะเปลี่ยนลำโพงให้นะครับแล้วก็ลองทดสอบอีกรอบนะครับเขาก็พูดว่าဒါဆိုရင်นะครับကျွန်တော်ကစပီကာကိုလဲပေးပါမယ်นะครับแล้วก็บอกว่า နောက်မှစမ်းကြည့်ပါนะฮะก็คือว่าเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็คือဒါဆိုရင်นะครับကျွန်တော်ကก็คือผมนะครับแล้วก็บอกว่าสปีกาก็คือลำโพงนะครับส่วนคำว่าလဲပေးပါမယ်ก็คือเปลี่ยนให้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
หลังจากนั้นเขาบอกว่าနောက်မှหลังจากนั้นนะครับก็စမ်းကြည့်ပါก็คือลองทดสอบดูนะครับหลังจากนั้นลูกค้าเขาก็บอกว่าได้ค่ะอ่าแล้วก็พูดว่าဟုတ်ကဲ့นะครับ
อืม ค่ะ จากนั้นเรื่องราวเป็นยังไงต่อคะพี่เจี๊ยบ
อ่านะครับก็เขาบอกว่าช่างซ่อมนะครับเขาก็พูดว่าเปลี่ยนลำโพงให้แล้วนะครับทดสอบให้แล้วด้วยนะครับแล้วก็เป็นปกตินะครับลูกค้าเนี่ยลองทดสอบอีกรอบนึงนะครับเขาก็พูดว่าကျွန်တော်ကအသံစပီကာကိုလဲပေးပါပြီนะครับประโยคนี้นะครับบอกว่าเขาเปลี่ยนลำโพงนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าနောက်တစ်ခေါက်စမ်းကြည့်ပါนะครับแล้วก็บอกว่าไหนลองทดสอบดูอีกรอบนึงนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ลูกค้านะฮะเขาก็บอกว่าได้ค่ะงั้นลองโทรดูนะครับเขาก็พูดว่าဟုတ်ကဲ့ရှင်ဖုန်းခေါ်ကြည့်ပါမယ်นะครับ
ค่ะ อืม
เขาก็ลองโทรดูนะครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะ หลังจากที่ลองโทรแล้ว
อ่านะครับเขาบอกว่าช่างซ่อมบอกว่าดีขึ้นไหม
อา
อ่านะครับก็สามารถใช้ประโยคนี้นะครับก็คือအဆင်ပြေလားนะครับคำว่าအဆင်ပြေလားเนี่ยก็ในบริบทนี้นะครับตีความหมายได้ก็คือว่าดีขึ้นไหมนะครับ
อืม แล้วสรุปดีขึ้นไหมคะพี่เจี๊ยบ
ดีขึ้น
อืม ก็ถือว่าเป็นบทสนทนาที่ค่อนข้างจะละเอียดมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
เกี่ยวกับการซ่อมโทรศัพท์มือถือ หากวันหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมไปประเทศ Myanmar นะคะ ไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็สามารถนำประโยคที่พี่เจี๊ยบสอนแหละไปใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ รายการของเราหมดเวลาแล้วพี่เจี๊ยบ
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เจี๊ยบนะคะ ที่มาให้ความรู้อิฟและคุณผู้ชมค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ กับรายการเมียนมาภาษาพาสนุกทางช่อง ETV กับเราทั้งสองคนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ